สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้หยังได้ยำแหนมถาดใหญ่ของเรานะคะยำแหนมถาดใหญ่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มีผักอีหยังแน่นอมื้อนี้นะคะ อันนี้โหระพาค่ะ อันนี้ใบบัวบกนะคะปลูกในเกาหลีเลยเด้อจ้าน้องส่งมาให้นะคะ ใบบัวบกหรือผักนอกบ้านเฮาแล้วก็กะหล่ำปีหวานๆนะคะ มาลองซิมเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิห่อบ่ได้คือเก่าแล้วค่ะปาดกะหล่ำปีแล้ว จั่งซี้เลย โดนแล้วบ่ได้กินจ้ะ เหมือนผักหนอกค่ะ เสียดายบ่มีสลัดนะจ้ะ พริกทอดด้วย โหระพา นี่จ้ะ สิพอไปตลาดเช้าบ้านเฮาเลยจ้ะ หมดเลย ทอดค่ะ นี่จ้ะ หอมขึ้นดัง คือ ใบ บัวบก ผักนอกบ้านเฮากินกับหยังก็แซ่บจ้ะ